สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดี ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการจะมาพูดคุยในเรื่องงานวิจัยนะครับด้านผู้ประกอบการระดับโลกนะครับโครงการนั้นชื่อเรียกว่าโครงการเจนนะครับซึ่งรูปแบบของงานวิจัยเนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติสังคมและประชาชนยังไงนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ประจำคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับรองศาสตราจารย์ดรสุชาติไตรภพสกุลอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดรชัยครับผม
ครับผม อาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังว่าไอ้โครงการงานวิจัยเนี่ยด้านผู้ประกอบการระดับโลกก็คือ
ครับ
เจน จี อี เอ็ม
ครับเจม
นะครับ อยากให้คือเรียกง่ายๆคือโครงการ เจน
ครับผม
นะครับเอ่อเป็นโครงการอะไรฮะมันมันทำไมถึงแบบเป็นโครงการระดับโลกแล้วทราบว่าร่วมมือกับสสว
ครับ ใช่ครับผม
ครับผมยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ก็โครงการ เจม นะครับ หรือว่าโครงการ Global Entrepreneurship Monitor นะครับเป็นเป็นโครงการที่
โอ้ครับผม
เอ่อ ศึกษานะครับ สังคมความเป็นผู้ประกอบการนะครับของ
อืม
ของทั้งโลกนะครับ โดยที่เราเชื่อว่า เอ่อ เอ่อ ถ้าเราไม่สามารถที่จะวัดมันได้ เราไม่สามารถที่จะพัฒนามันได้นะครับ you you cannot improve what you cannot measure
คือข้อมูลนี้ก็คือเป็นข้อมูลของทุกประเทศ
ใช่ครับ ทุกประเทศ
โอ้
ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ประเทศ
ครับ
ทั่วโลกนะครับก็
ครับ
เอ่อ โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับโดยโดย
อืม
เอ่อ ทางแบบสันนะครับ แล้วก็ทาง London School of Economics นะครับ โดยที่ทางสำหรับตัวแทนประเทศไทยนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ โดยคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและบริหารกิจการครับผม
ครับอันนี้ต่อเนื่องมากี่ปีแล้วอาจารย์
ครับ เราทำต่อเนื่องมานะครับ ราวๆ สิบ ปีแล้วนะครับ ตั้ง
อืม
นะครับ ตั้งแต่ปีประมาณปี สองห้าห้าสี่ นะครับ จบจนปัจจุบันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นมหาลัยตัวแทนมหาลัยดีหนึ่งเดียวที่เป็นตัวแทนของของคนไทยของประเทศไทยที่มาร่วมโครงการ
หนึ่งเดียว ครับผม ใช่ครับ ครับผม
งานวิจัยผู้ประกอบการอันนี้ระดับโลกอันนี้
ใช่ครับครับผม
ครับผม
ครับ โครงการนี้ก็ เอ่อ มีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะช่วยให้เราสามารถวางแผนทางนโยบายได้นะครับ แล้วก็เราก็ได้รับความร่วมมือนะครับ
อืม
มีการร่วมมือกับทาง เอ่อ สำนักงานส่งเสริมวิหา วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ หรือ สสว
โอ
นะครับผม
้
ครับผม
คือสสวก็คือมามาเป็นโครงการร่วมมือกัน
ใช่ครับผม
ในการที่จะงานวิจัยเพื่อเพราะว่าสสวก็คือดูแลในเรื่องผู้ประกอบการ ในเรื่องเกี่ยวขนาด เอ่อ เขาเรียก เอส เอ็ม อี
ใช่โดยเฉพาะใช่ครับผม
อืม
ก็เอาผลจากการวิจัยที่ทางมหาลัยกรุงเทพทำนะครับไปไปใช้ประโยชน์นะครับรวมถึงนำไปใช้ในการวางแผนทางนโยบายเพื่อจะขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาสังคมความเป็นผู้ประกอบการของประเทศไทย
อ๋อ สสว ก็คือมาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพตลอด
ครับ ใช่ครับผมตั้งแต่ปีห้า
โอ้ดีถือว่าเป็นโครงการเป็นประโยชน์ เพราะว่าสา- สามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาวางนโยบายในการที่จะสนับสนุนกับผู้ประกอบการขนาดกลางกับขนาด
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับ
เอ่อย่อมได้
ใช่ครับเราก็จะรู้ว่าจุดแข็งของผู้ประกอบการเราจุดอ่อนจุดที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาคือจุดไหนนะครับรวมถึงผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการเยาวชนผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการสูงอายุก็มีความแตกต่างนะครับในการที่จะพัฒนาหรือการที่จะช่วยเหลือนะครับซึ่ง
ได้เลย อืม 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 โอ้อย่างนี้อยากจะรู้แล้วฮะว่าผลเนี่ยของงานวิจัยเนี่ยที่อาจารย์เป็นคนทำอาจารย์ถือว่าเป็น
ครับผม
leader ในเรื่องงานวิจัยอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็น
อยากจะรู้แล้วผล
ครับผม
เอ่อ ผลสรุปของ เอ่อ งานวิจัยเกี่ยวกับกิจกรรมเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นประจำปีหกหก
ใช่ครับผม
นะครับ รูปแบบออกมาเป็นไงฮะอาจารย์ครับ
ครับเอ่อจริงๆแล้วเอ่อสังคมไทยนะครับเป็นสังคมที่เอ่อมีผู้มีผู้ประกอบการหรือคนที่ใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวม
อืม
นะครับหมายความว่าถ้าเกิดมีคนไทยสักสิบคนนะครับมีคนไทยแปดคนนะครับที่เขาเป็นผู้ประกอบการหรือใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับจะเห็นภาพด้านขวามือนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเอ่อโดยที่เรามีผู้ประกอบการเนี่ยนะครับในช่วงที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่เรียกว่าตรงกลางนะครับท่านดร.เด่นชัยจะเห็นว่าประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นเป็น ผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจตั้งไข่
ครับ
นะครับซึ่ง ก็จะพัฒนาต่อนะครับให้เป็น ธุรกิจที่ก่อตั้งสำเร็จนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกล่าวโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราอยากเป็นผู้ประกอบการคนไทยใฝ่ฝันที่เป็นผู้ประกอบการ
อืม คือมี อ่าฮะแต่สำเร็จจริงๆจากที่เห็นเนี่ยก็คือ
ครับผม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
สำเร็จก็คือสำเร็จก็คือทำ อ่า ทำ อ่า ประกอบอาชีพประกอบการได้
ครับโดยที่สามารถที่จะทำธุรกิจได้ระยะเวลาเกินสามปีครึ่งนะครับเรามองว่าจะเป็น
อืม
ธุรกิจที่สามารถที่จะ
ยั่งยืน
ยั่งยืนได้แล้ว
อืม
นะครับการการที่
แต่เกณฑ์ความไม่ยั่งยืนตรงนี้คือเป็นเกณฑ์มาตรฐานของเจน
ครับผม
ที่เขามองว่าเป็นธุรกิจระดับโลกเนี่ยคือมองแล้วว่า
ของเจมใช่ครับ
สาม ปีนี้มันจะทำให้เกิดความยั่งยืนของธุรกิจ
ถูกต้องครับทางดร.เด่นชัยครับผม
อืม
นะครับ
คราวนี้เห็นก็คือคนเราอ่ะมันมีความคือเหมือนกับจากที่เห็นในเบื้องต้นเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าประเทศอื่นก็คือมีเจตเขาเรียกมีความตั้งใจมีความใฝ่ฝันมีจิตวิญญาณที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการ
จิตวิญญาณ ใช่ครับ ครับ
แต่คราวนี้พอทำไปแล้วเนี่ย มาถึงฝั่งที่แบบ ตอบโจทย์ความเป็นผู้ประกอบการที่ยั่งยืนเนี่ยตามเกณฑ์ของระดับโลกเป็นแบบไหนอันนี้อาจารย์จะค่อยๆมาไข
ใช่ครับผม
จากงานวิจัยเรา
จากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ
ครับผมเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับผม จริงแล้วเอ่อเราก็จะพบหลายๆประเด็นที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มนะครับ
ครับ
ถึงประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแนวโน้มของการเริ่มธุรกิจในลักษณะของการ เป็นทีมนะครับไม่ได้เริ่มเป็นลักษณะของ
อืม
solo entrepreneur คนเดียวนะครับนี่คือแนวโน้มของเยาวชนสมัยใหม่นะครับแล้วก็กลุ่มกลุ่มผู้ประกอบการใหม่นะครับ
อ๋อ เอาบางทีแบบพี่น้องๆมาจบมาก็เหมือนจบมาด้วยกันก็ร่วมทุนกับเพื่อนใช่ไหมหรือมีการอ่าเหมือนกับเป็นเนี่ยร่วมทุนกัน
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
โอกาสที่แบบอยู่ๆมาลงทุนคนเดียวคงน้อย
ใช่ครับซึ่งในส่วน
โอ้เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่อาจารย์บอก
ครับ ครับจากจากบทสำรวจนะครับ
โอ้นี่ฮะ ครับยังไงต่อครับ
ครับซึ่งการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันเนี่ยในในเริ่มต้นเนี่ยอาจจะตอนที่ยังไม่มีผลประโยชน์อะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้อย่างดีแต่พอธุรกิจเริ่มโตขึ้นเนี่ยเรื่องของผลประโยชน์มาเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืมอืม อ๋อ
ทางภาครัฐหรือทางสถาบันการศึกษาเนี่ยจำเป็นจะต้องให้ความรู้ของการที่จะทำยังไงให้พอธุรกิจถึงระดับหนึ่งเนี่ยเรื่องของการจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์เรื่องของกฎหมายก็เป็นองค์ความรู้ที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาผู้ประกอบการไทย
คือมาร่วมกันเป็นเพื่อนมาร่วมทุนกันหรือคนมาร่วมทุนกันแต่ถ้าเกิดพอไม่เข้าใจกันเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ
ในเรื่องเกี่ยวการทำธุรกิจร่วมกันบางทีอาจจะทะเลาะกันแล้วแตกกันเพื่อนกลายเป็นเสียเพื่อนไป
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องเริ่มตั้งแต่ day one
คือพวกนี้ให้การศึกษาได้ให้มีความเข้าใจในการทำทำธุรกิจร่วมกันใช่ไหมอาจารย์ครับอ๋อ
นะครับ ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับครับซึ่งผลจากการวิจัยเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเพิ่มความรู้อะไร
อ๋อ
เข้าไปนะครับในการ
ให้กับผู้ประกอบการรายใหม่ที่เขาจะได้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับทางการวิจัยครับผมครับผลการศึกษาที่สองนะครับที่เห็นเลยก็คือเราจะเห็นว่ารายได้หลักของผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก
อืมโอ้ดีครับอันนี้
domestic market นะครับถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ตลาดตลาดในประเทศ
ถูกต้องครับ
อ่ะยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับซึ่งอันเนี้ยสะท้อนนะครับอย่างเช่นบางประเทศนะครับประเทศที่เป็นประเทศที่ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรมอย่างเช่นไต้หวันหรือประเทศสิงคโปร์เนี่ยสัดส่วนของ domestic market กับ international market เนี่ยจะใกล้เคียงกันแต่ไทยเนี่ยอย่างที่ทางท่านดร.เด่นชัยเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพึ่งพาแต่ภายในประเทศ
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น
คือตักปลาในบ่อเดิมบ่อเดิมอืม
ถ้า ถูกต้อง ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดในประเทศที่มีพวกเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยเขาก็คือพอคิดแล้วนี่ก็เอาไปขายต่างประเทศเอาเงินตาตาเข้ามา
ต้อง ใช่ครับ ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจ
โอ้
เอส เอ็ม อี ไทยหรือผู้ประกอบการไทยอยากเจริญเติบโตนะครับเรื่องการให้ความรู้ทางด้านการมุ่งตลาดต่างประเทศหรือ internationalization เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืมอ๋อถ้าเกิดว่าถึงแม้เราจะทำ
นะครับ
product สินค้าที่เป็นแบบอ่าพื้นเมืองผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นก็จริงแต่ว่าควรจะให้องค์ความรู้ในเรื่องที่จะเอาไปขายต่างประเทศได้ต่อยอดได้
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อืมมันจะได้เอ่อนำตาเงินตราต่างประเทศเข้ามาได้อ๋อ
ถูกต้องครับนี่คือตัวประเด็นที่
จากที่จะฮะ
จากผลการวิจัยที่สามารถนำไปปรับใช้กับการพัฒนาได้ครับประเด็นที่สามนี้น่าสนใจมากนะครับก็คือเอ่อผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่เนี่ยจากผลการสำรวจเนี่ยก็คือยังคงผลิตสินค้าหรือบริการนะครับที่เป็น
ครับผม
สินค้าบริการที่มีอยู่แล้วในตลาดเหมือนเดิม
อืม
หมายความว่าถ้าเกิดมีมีมีการขายอาหารประเภทหนึ่งข้าวมันไก่นะครับก็ยังเปิดร้านข้าวมันไก่แข่งก็คือนะครับก็คือยังยังกว่า
อืม อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเจ็ดในสิบนะครับบอกว่า
อืม
สินค้าหรือบริการที่คิดใหม่แล้วก็เปิดใหม่เนี่ยไม่ไม่ได้มีความแตกต่างจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในตลาด
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นประเทศที่มีความเป็นนวัตกรรมสูงนะครับเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้จะน้อยนะครับ
อ๋อ เหมือนถ้าเกิดต่างประเทศเนี่ย
ครับผม
เขารู้ว่าตรงเนี้ยเขาขายข้าวมันไก่ดีเขาอาจไม่ได้ขายข้าวมันไก่เขาอาจจะขายไอ้
ใช่ครับ ครับ
ขายซอส
ถูกต้องครับ
เพื่อสำหรับให้เขาซื้อไก่เสร็จแล้วก็แวะมา หรือขายน้ำ มา หมายถึงว่าหาธุรกิจที่มันสามารถต่อยอดกับ
ใช่ครับ
อ่า ขายข้าวมันไก่
ใช่ครับ
แต่อันนี้พอขายธุรกิจเหมือนเดิม
ครับ
มันก็กลายเป็นการแย่งลูกค้ากัน
ใช่เป็น Red Ocean ใช่ครับ
ทั้ง ๆ ที่มันก็คืออยู่ในบ่อเดิม
ถูกต้องครับ
อ๋อ แล้วอย่างงี้มันก็คือทำให้เรารู้ว่า เราต้องให้ อ่า ค ผู้ประกอบการมีความคิดต่าง
ใช่ครับอาจจะเป็นลักษณะของการใช้สินค้าเดิมแต่ตลาดใหม่
อืม
หรือว่าจะเป็นตลาดเดิมแต่ก็ต้องคิดสินค้าใหม่
อืม
นะครับอันนี้
เป็นสินค้าที่ต่อยอดได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับนะครับ
อืม ครับ โอ้ ดีครับนี้
เออใช่ครับอันอันที่สี่นี้ผลผลการวิจัยปีล่าสุดออกมาค่อนข้างน่าตกใจครับทางเอ่อพี่ดรเด่นชัยนะครับก็คือเอ่อผู้ประกอบไทยมีปัญหาเรื่องของ network หรือเรื่องผมใช้คำว่า know who แล้วกันนะครับเรามีเรามีเรื่อง
อืม
network เครือข่ายผู้ประกอบการเนี่ยจากผลสำรวจเนี่ยมีเพียง ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมยังไงครับ อาจารย์ครับ
ครับก็คือไม่ไม่รู้จักไม่รู้จักซัพพลายเออร์ไม่รู้จักผู้ประกอบการอื่นนะครับไม่ไม่รู้จักเครือข่ายนะครับอย่างเช่นถ้าเปิดเอ่อเปิดร้านอาหารก็ก็ไม่รู้จักกลุ่มกลุ่มที่เป็นสมาคมร้านอาหารหรือผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหารในละแวกอื่นที่สามารถจะ support
เอาการ การ การทำธุรกิจเนี่ย บางทีเขาก็คิดว่าเราค้าขายของดีของอร่อย เราก็อยู่เองได้ การที่มีเครือข่ายบางทีมันมีประโยชน์เหรอครับอาจารย์ครับ
ครับเอ่อการมีเครือข่ายบางทีก็ก่อให้เกิดการ synergy หมายถึงว่าการเอ่ออย่างเช่นมีการแชร์แชร์ตัวของเอ่อแชร์ตัวซัพพลายเออร์หรือแชร์ตัว
อืม
resource กันนะครับหรือบางทีของขาดก็สามารถที่จะเกื้อกูลกันครับผม
บางทีอาจจะแชร์ปัญหาที่เจอแบบซ้ำซาก
ถูกต้องครับ
บางทีเราอาจจะเพิ่งเจอแต่คนอื่นเขาเจอซ้ำซากแล้ว
ใช่ครับ
เราสามารถเนี่ยเอาปัญหา
อือฮึ
ของเราเนี่ย เอาแต่ว่าเอาสิ่งที่เขาแก้ไขเนี่ย
ครับ
ปัญหาที่ซ้ำซากเนี่ยมาแก้ไขของเรา
ใช่ครับ
มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา
ครับซึ่งเอ่อจากผล
อ๋อ
สี่สิบห้า ประเทศในในปีสองพันยี่สิบสาม
<clears throat>
นะครับประเทศไทยมีเอ่อมี network น้อยที่สุด
โอ้
ในโลกนะผมใช้คำว่าในโลกนะครับประมาณ
ครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าประเทศบางประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็อยู่ราวประมาณ
โอ้โฮ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางประเทศก็จะอยู่ราว
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
งั้นการทำอะไรพวกนี้ การที่มี network หรือเครือข่าย มีแบบคนรู้จัก
ครับ
หรือมีพรรคพวกในธุรกิจเดียวกัน
ครับ
มันก็จะช่วยทำให้เหมือน
แชร์
ต่อยอดธุรกิจได้
ใช่ครับต่อยอดธุรกิจแชร์องค์ความรู้นะครับแชร์ปัญหานะครับหรือว่าแม้กระทั่งแชร์ลักษณะของการแชร์ลูกค้านะครับซึ่งซึ่งเป็นโมเดลในอนาคตอยู่แล้วเรื่องของการ
อืม อืม
sharing economy นะครับไม่ได้มอง
อืม
ไม่ได้มองคนที่ทำธุรกิจเดียวกับเราเป็นคู่แข่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้
ครับอืม
ครับ ครับ
โอ้ อาจารย์พูดแล้วเห็นภาพเลยครับ
ครับผมครับเอ่ออันสุดท้ายนะครับที่ที่เป็นเป็นผลคร่าวๆนะครับของการศึกษาปีปีที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของการที่เอ่อ เอ่อเราผ่านพ้นช่วง post covid มานะครับค่อนข้างจะจบแล้วนะครับแต่ว่าประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อขอโทษครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการยุติกิจการเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือเป็นผลผลพวงของโควิด นะครับโดยที่เอ่อพอหลังจากโควิดเนี่ยผู้ประกอบการก็เริ่มมีเอ่อมีมีการมองโลกในแง่ดีมีความหวัง นะครับว่าจะสามารถที่จะรื้อฟื้นกลับมาได้นะครับหลังจากหลังจากผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับครับผมก็
แต่คำว่าไอ้คำว่ายังก็ยังมีเหมือนมี มีผลสะท้อนปัญหา
ใช่ครับ
ที่เกิดจากโควิดอยู่ ก็คือมีภาคธุรกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวก็มี
ใช่ครับแต่ก็มีทัศนคติที่ดีนะครับมีการมองโลกในแง่ดีว่า
อ๋อ เริ่มมีหวัง
เริ่มมีหวัง
อ๋อก็คือดูแล้วไม่
นะครับ
ไม่เป็นโอกาส
ใช่ครับเป็นโอกาส
ที่จะกลับมาเนี่ยมาเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของประเทศชาติต่อ
ใช่อีกครั้งหนึ่งครับครับผม
อืมดีฮะ
นะครับเอ่อถัดไปนะครับก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับที่
ปัจจัยอุปสรรคต่อการประกอบการยังไงฮะอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับจริงๆแล้วปัจจัยอุปสรรคนะครับเราทำให้เราทราบว่าเออทางทางทางเราควรจะช่วยเหลือเขาด้านไหนอย่างที่ผมเรียนทางดร.เด่นชัยก็คือถ้าถ้าเราถ้าเราไม่รู้สถานการณ์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาอย่างไร
อืม ครับ
ช่วยด้านไหนนะครับอันนี้ก็คือผลผลลัพธ์จากงานวิจัยของเอ่อเจมปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เอ่อผู้ประกอบการบอกว่าปัจจัยระดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ การเงินที่
อืม
มีปัญหานะครับเรื่องของการไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
ครับ
นะครับแล้วก็ สามารถเข้า คนที่สามารถเข้าแหล่งเงินทุนได้ก็คือจะจะสามารถเข้าแหล่งเงินทุนได้เสมอแต่คนที่บางทีผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยอาจจะทำผัดไทยเก่งขาย
อืม
ขายอาหารเก่งก็คือเก่งในในจ็อบ
ครับ
นะครับแต่แต่ skill บาง skill เช่นของการเขียนแผนธุรกิจอย่างเงี้ยครับทางดร.เด่นชัยมันเป็นอีก skill set หนึ่งที่
อืม
ที่ที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดนะครับซึ่งเราสามารถจะช่วยเหลือเขาได้นะครับ
อืม คืออาจอย่างที่อาจารย์พูดก็คือ ถ้าเกิดเราผัดไทยเก่ง ขายของมีลูกค้ามาเยอะ
ครับ ครับ
เต็มร้านเลย แต่พอที่จะขยายสาขา เริ่มจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการ
ทำไม่ได้
control คุณภาพ
ถูกต้อง
ว่าจะร้านที่สองเนี่ยจะให้อร่อยเหมือนร้านแรกไหม
ใช่ครับ
พอโอเคถ้าเกิดคุณ control คุณภาพได้ เรื่องการ service
ถูกต้องครับ
ในเรื่องการบริหารการซื้อของ
ครับ
ถ้าเกิดร้านมันห่างกัน อาจจะมีปัญหาเรื่อง การซื้อของที่คุณภาพการ control ในเรื่องคุณภาพ
ครับ ครับ
ให้มันเหมือนคุณภาพที่สดใหม่
ใช่ครับ
เหมือนเดิมไหมเนี่ยมันก็จะเป็นผลพวงในเรื่องก็คือขาดองค์ความรู้ในเรื่องพวกนี้
ใช่ครับ ครับ ครับเรื่องความรู้ของการบริหารจัดการนะครับซึ่งทางทางคณะบูเซ่มเราเนี่ยก็เติมเต็มสิ่งเหล่านี้
อืม โอ
นะครับนอกนอกเหนือจากการที่ต้องเก่งในในงาน
้
นะครับเรื่องของการบริหารคน
อืม
เรื่องของการเงินนะครับอย่างอย่างประเด็นที่ที่ที่เรียนไว้นะครับ
ครับอันนี้ก็คือทำให้เรารู้ว่าอันเนี้ยก็ต้องเติมของผู้ประกอบการถามว่ามันก็เป็นโอกาสในที่ว่าลูกค้าเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราสามารถขยาย
ครับ อืม
ขยายอย่างมีมาตรฐานและมั่นคงยังไง
ครับใช่ครับ
โอ
ส่วนอันดับที่สองกับสามขอกล่าวเรียนพร้อมกันก็คือเรื่องของเอ่อ
้
เอส เอ็ม อี นะครับสาสามารถเข้าถึง แรงงานที่มีคุณภาพเนี่ยสู้องค์กรขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับพูดง่ายๆคือใครๆก็อยากทำองค์กรมีชื่อนะครับเด็กจบใหม่สมัยนี้
อืม ใช่เออก็อยากให้ใหญ่
ถูกครับเด็กพอจบปริญญาตรีก็อยากจะเข้า Big Firm
อืม
ซึ่งทำให้ทาง เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการขนาดกลางของประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถ recruit คนที่
อ๋อ ที่
มีคุณ
คือมา มาเหมือนมาคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาเรียนรู้มาทำงาน
อืม ใช่ครับ
ขาดแขนขา
ถูกต้องครับเพราะว่าเขาไปไปองค์กร
อยากจะมาทำเอง
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับของของของปัจจัยอุปสรรคนะครับประเทศไทยนะครับในส่วนของนอกเหนือจากผู้ประกอบการโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ศึกษาเรื่องของเยาวชนเราด้วยครับพี่เด่นชัยครับ
โอ้ฮะ อ๋อ คืออันนี้ก็คือเป็นผู้ประกอบการสิ่งหนึ่งตอนนี้
ครับ
ในงานวิจัยของเจนเนี่ยก็คือโฟกัสไปที่เยาวชน
ใช่ครับตอนนี้เราครับ
ด้วย เพราะว่าเพื่อเยาวชนเนี่ยถือว่าจะอยู่นานกว่า
<laughs> ใกล้ครับ
เพราะว่าจะอยู่นานกับเพราะว่าโอกาสเนี่ยจะเติบโตเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจประเทศเนี่ยมีสูงครับผมอย่างนี้เชิญเลยครับ
แล้วก็ ครับ อืม ครับ ถูกต้องครับ ครับประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือผู้ประกอบการเอ่อเยาวชนเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเรียนตรงๆก็คือมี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 ต้นทุนต่ำกว่าต้นทุนในที่นี้คือเอ่อบางทีต้นทุนทาง
อืม
opportunity cost เรื่องของการอาจจะอาจจะยังไม่ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถยังไม่ได้มีภาระนะครับยังไม่ได้ทำงานประจำอยู่ในองค์กรที่มีเอ่อมีมีมีตำแหน่งชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเขาเขาเนี่ยเขามีต้นทุนที่ที่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเขากล้ามากกว่า
อืม ครับ อืม
ครับกล้าที่อยากที่จะเป็นผู้ประกอบการมากกว่านะครับซึ่งถ้าถ้าถามทางเยาวชนนะครับก็จะเห็นสาเหตุหลักๆหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อการที่เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ได้
อืม
นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเด็กนะครับอาจจะไม่ได้มีหลักทรัพย์การค้ำประกันนะครับ
แต่มีความตั้งใจ
ใช่มีความตั้งใจ
อืม
นะครับซึ่งส่วนนี้นะครับก็ทางหน่วยงานภาครัฐหรือภาคสถาบันเงินก็อาจจะจัดโปรแกรมพิเศษนะครับเรื่องของการที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะในในในไอเดียที่มีศักยภาพ
อืม อาจจะทำเป็นโครงการพัฒนาถ้าเกิดผ่านแล้วก็อาจจะมีเงินทุนพิเศษสนับสนุน
ถูกต้องครับใช่ครับผม
อืมก็จะสามารถทำให้น้องๆเนี่ย เอ่อ ต่อยอดมีแขนขาที่แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับนะครับส่วนอันที่สองนะครับก็คือเรื่องความกลัว
อืม
fear นะครับความกลัวนะครับก็คือเอ่อเยาวชนส่วนใหญ่ก็คือกลัวที่อาจจะไม่เคยล้มเหลวมาก่อนนะครับยังไม่ได้มีภูมิต้านทานมากนะครับเรื่องของความกลัวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการปลูกฝังทัศนคติที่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 ไม่กลัวต่อการล้มเหลวเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นจะต้องปลูกฝังเหมือนกัน
ยังไงครับ อืม อืม
นะครับการที่อาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาฝึกตั้งแต่ในมหาวิทยาลัยอย่างเช่นทางคณะบูเซ่มหรือคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจบริหารจัดการของมอกรุงเทพนะครับเราก็ฝึกให้เขาเฟลตั้งแต่ ปีหนึ่งดีกว่า
คืออย่ากลัวที่จะล้มเหลว
ถูกต้อง
เพราะว่าการล้มเหลวแล้วเราฮึดมาสู้มันจะย่อมให้เราได้จำในบทเรียน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดที่เราจะไม่ผิดซ้ำ
ใช่ เพราะฉะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ล้มเหลวปุ๊บเนี่ยบางทีเราจะไปล้มเหลวตอนที่มันเป็นบ้านหลังใหญ่แล้ว อันนั้นอาจจะล้มแรง
ถูกต้อง ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำนะครับการปลูกฝัง
อืม สีแดงเนี่ยก็คือหมายถึงเป็นลำดับที่สำคัญสำคัญ
ใช่ครับสำคัญสำคัญนะครับสุดท้ายก็จะเป็นอันดับที่สามก็คือเรื่องของการขาดความรู้ความเชี่ยวชาญ
อืม ครับขาดความอืม
นะครับ ซึ่งทางทางเราก็มีลักษณะของการเป็น mentor นะครับ การเอาผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับ เข้ามาเป็น mentor ในการให้คำปรึกษานะครับ เหล่านี้นะครับ
อืม
ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยมีมีความคุ้นเคยนะครับ นอกเหนือจากความคุ้นเคยในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยเขามีความคุ้นเคยในการพบปะผู้คน พบปะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ มันก็จะซ้อนกลับไปเรื่องของเอ่อที่ผมเรียนทางดรเด่นชัยแต่แรกว่าเราเรามี
อืม
network น้อย
อืม
นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ตอบโจทย์ในการสร้าง network
อืมก็คือก
นะครับ เหล่านี้เป็นต้น
การให้เยาวชนหรือผู้ประกอบการรุ่นเยาว์เนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสได้เจอ supply chain เครือข่ายที่เกี่ยวข้องหรือธุรกิจที่ใกล้เคียงกันมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะจะทำให้เขาแข็งแรงขึ้น
ถูก ครับ นอกเหนือจากเจอเครือข่ายแล้วเนี่ยเขาทั้งหมดที่อยู่ด้วยกันในในปัจจุบันนะครับ ในอนาคตเขาก็จะเป็นเครือข่ายครับ ถ้าลองคิดสักสี่ชั้นปีสัก
อืม
หนึ่งพันสองร้อย คน ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เครือข่าย
ครับอ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น network ที่ใหญ่มากนะครับ ในอนาคตนะครับ เป็น network
อันนี้ก็คือเป็นจุด จุด อ่า จุดที่เราเห็นว่าเยาวชนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยที่ขาด
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็พอดีเนี่ยในคณะของมหาลัยเนี่ยกรุงเทพก็เราพยายามอุดเติมในส่วนตรงนี้
ครับ ถูกต้องครับจากผลการวิจัย
ครับผมในภาพรวมตรงส่วนตรงนี้เนี่ยแล้วเราสรุปได้ไหมฮะว่าจากที่ทราบเนี่ยโครงการเนี่ยเราเนี่ยประโยชน์ของประเทศ
ครับ ครับ
ไทยสังคมและประชาชนได้อะไรบ้างฮะอาจารย์ครับ
ได้ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือเราเราสังคมนะครับ หรือประชาชนไทยนะครับ ได้ประโยชน์จากโครงการวิจัยเจมนี้ก็คือเรื่องของการที่เราจะสามารถที่จะวางแผนนะครับ และและก็จะเข้าใจ
อืม
เข้าใจเข้าใจธรรมชาติของผู้ประกอบการ
อืม
นะครับ ว่าแต่ละผู้ประกอบการเนี่ยเขามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะมีจุดอ่อน หรือว่าอาจจะมีจุดแข็ง หรืออาจจะมีสิ่งที่เขาอยากจะต้องการเติมเต็มด้านไหน
อืม
นะครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องของการวางแผนเชิงนโยบายด้วยนะครับ
โอ้โฮ
นะครับ ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาครัฐ
คือสำคัญที่สุดก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องแล้วก็หรือแม้เราเป็นผู้ประกอบการ
ถูกต้องครับ อือฮึ
เราจะมี เอ่อ จ้างน้องๆมาทำงาน
ครับ
บางทีเราก็ต้องเข้าใจเขาในทัศนิ
ถูกต้องครับ
ทัศนคติหรือมุมมอง เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการที่มีน้องๆแล้วเขาเข้าใจเขาอยู่กับเราอะวันหน้าเขาก็เป็นทายาทในการ
ใช่ครับ
ต่อเติมทำให้องค์กรเราแข็งแรงได้
ใช่ครับผมนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ไม่ได้ทำเฉพาะประเทศไทย
ครับ
นะครับ เป็นโครงการที่ทำทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเป็นการสร้างเครือข่ายนะครับ
อืม
เครือข่ายในการที่จะแชร์ปัญหานะครับของผู้ประกอบการนะครับทั้งโลก
อืม อืม
นะครับ ทราบถึงโอกาสแล้วก็เรื่องของในในแต่ละแต่ละประเทศหรือแต่ละทวีปก็จะมีจะมีจะมีทัศนคติความคิดที่แตกต่างกัน
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นฉบับที่อาจารย์ย่อมาเล่าให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่สนใจ
นะครับ ใช่ครับอันนี้ย่อมา ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ทางท่านผู้ชมผู้ประกอบการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะขอข้อมูล
ครับ ครับ
รายละเอียดเนี่ยในฉบับเต็ม
ครับยินดีครับ
แล้วก็ขอองค์ความรู้เนี่ยกับทางอาจารย์กับทางมหาลัยทางคณะเนี่ย
ครับ ครับ
เราสามารถติดต่อยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ด้วยความยินดีเลยครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้โดยตรงนะครับเอ่อโดยที่ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็น Busem นะครับ B U S E M นะครับ dot thai นะครับ T H A I นะครับ หรือว่า search คำว่าบู บูเซมนะครับ ที่ที่ Google ได้นะครับก็จะเจอนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม แปด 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 นะครับ ต่อ สอง สี่ สี่ เจ็ด
ครับผมอาจารย์ครับในท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยฝากทิ้งท้ายในเรื่องเกี่ยวงานวิจัย
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ระดับ โลกในด้านผู้ประกอบการอันนี้
ครับ
แล้วก็ทราบว่าทางคณะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีกิจกรรมให้กับนักศึกษา
ครับ ใช่ครับ
นะครับที่ที่กำลังจะมีเร็วๆนี้นะครับขออนุญาตอาจารย์เชิญเลยครับ
ใช่ครับครับ ครับ ก็เอ่อเรามีนะครับงาน บูเซม Business Fair นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ชั้น G นะครับเอ่อโซนสเปลนะครับ ก็เป็นงานแสดงผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ธุรกิจของนักศึกษาบูเซม
ก็คือเป็นของน้องๆเยาวชนที่ร่วมกันลองทดลองในเรื่องเกี่ยวสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งยังไม่มีจำหน่ายแต่ว่าก็คือเป็นแนวความคิดลองมาทำธุรกิจด้วยกันอาจจะมีจะทำจริงแล้ว
ทำจริงแล้วครับใช่ครับ บาง ใช่ครับ บาง บางท่านก็ขายจริงแล้วนะครับ อย่างเช่นปลาสลิดนะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ อันนี้นะครับก็
อืม
นะครับ หรือว่า
เรามาทำทำทำธุรกิจเองแบรนด์เนมตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ฝึกตั้งแต่ปี ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสามปีสี่
อันนี้ก็คือจะมาโชว์ขายจริง
ใช่ครับ ขายจริงนะครับ ที่ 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 เอ่อ เป็น เป็นงาน เอ่อ บูเซม Business Fair นะครับ จัดที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับครับผม
ครับผม วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ประจำคณะ การสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ รองศาสตราจารย์ดรสุชาติไตรภพสกุลครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คืองานวิจัยนะครับด้านผู้ประกอบการระดับโลกนะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยเชื่อมประเทศไทยนะครับ เชื่อมเครือข่ายการประกอบการระดับโลกในการแลกเปลี่ยนความรู้และทักษะนะครับ ที่เป็นแนวแบบอย่างที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อน้องๆเยาวชนด้วย
ครับ
น้องๆกับผู้ประกอบการต่างๆนะครับ วันนี้รายการนะครับเวลาหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์นะครับ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ